ระวังคำพูดถ้าคุณไม่อยากให้มีใครเสียใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิต เพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิตค่ะ อยู่กับโค้ชนุชมั่งคั่งค่ะ เคยไหมคะที่คุณพูดอะไรไปโดยไม่ยั้งคิดนะ พูดไปเล่นๆสนุกปากนะคะ แซวไปเอาแบบมันๆขำๆนะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าคำพูดบางคำของคุณค่ะ มันได้ไปทำร้ายคนอื่นนะคะเออโค้ชนุชเคยเป็นค่ะ โอ้โห ไม่เอี่ยมอ่องเลยนะคะ ที่เราก็ไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเราได้ทำให้น้องคนนั้นเสียใจนะคะอ่ายกตัวอย่างนะคะว่าน้องคนนั้นค่ะ อดีตนะเขาเคยเป็นเด็กฟันเหยินค่ะทุกคนแล้วเขาก็จะโดนเพื่อนล้อมาตลอดอีเหยินอีเหยินระวังฟันเฉาะปากอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโดนล้อมาตลอดนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนาะแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนนะ ปัจจุบันนี้ฟันเธอดัดฟันแล้วนะแล้วก็เรียงสวยแล้วค่ะทุกคน แต่อะไรพอเราได้มีโอกาสพูดคุยกันเนาะเราก็เผลอค่ะปากไงต้องบอกปากพ้อยค่ะก็พูดแซวเฮฮาโดยที่ไม่ยั้งคิดเนาะแต่ด้วยความที่เราไม่ยั้งคิดอะเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราได้พูดออกไปเนาะมันทำให้น้องคนนั้นเสียใจค่ะอ่าเราก็พูดแซวไปว่าโอ๊ยไม่เอาไม่เอาหรอกไม่กล้าเข้าใกล้หรอกเดี๋ยวฟันเฉาะปากอะไรอย่างเงี้ยเออแค่คำพูดนิดเดียวทุกคนเราอะมองว่านิดเดียวทุกคนเข้าใจป่ะแต่ว่าน้องคนนั้นเนาะวันนี้ทุกคนต้องมองอย่างเข้าใจนะเพราะอะไรน้องคนนั้นเขาโดนล้อทุกคนเขาโดนล้อมาตั้งแต่เล็กจนโตจากเพื่อนจากคนรอบข้างแล้วตรงนั้นนะคะมันเป็นปมที่ฝังเขามันเป็นบาดแผลที่มันอยู่ในใจเขาแม้วันนี้ฟันเขาจะสวยงามแล้วก็ตามนะทุกคนแต่มันก็ยังมีบาดแผลอยู่ข้างในถ้าเกิดเรามองลึกๆดีๆนะตัวเราก็มีเชื่อว่าทุกคนอ่ะเรามีปมหมดแหละเอออย่างตัวคนนุชเองเนาะตัวเราก็เคยมีปมเนาะแบบเฮ้ยคนชอบล้ออีดำอีดำอีดำอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะพอมาเรามานึกว่าคนมาล้อเราอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกเหมือนกันแหละเออวันเนี้ยเราก็เลยได้รู้เนาะตอนแรกเราก็ไม่รู้ไงแล้วอะไรมีเนาะมีเพื่อนอีกคนเนาะมาบอกเฮ้ยวันนั้นที่แกพูดไปรู้ไหมว่าไอ้น้องคนนั้นน่ะมันเสียใจนะเว้ยเออเนี่ยทุกคนพอแบบคนนุชได้ได้ยินคำเนี้ยโอ้โหแบบรู้สึกเลยว่าโหเออว่าเออฉันได้เรียนรู้เลยจากการที่เราแค่พูดแค่อยากสนุกเนาะแซวเล่นๆน่ะเออแต่ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปพล่อยๆแบบนั้นน่ะมันทำร้ายจิตใจน้องคนนั้นเออวันเนี้ยโค้ชนุชนะคะก็ได้ไปขอโทษเนาะน้องคนนั้นเราก็ได้เรียนรู้ว่าต่อไปอ่ะคือเราอย่าเอาแต่สนุกอย่าเอาแต่พูดพล่อยๆออกมาเนาะขำๆอ่ะโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงใจผู้อื่นวันนี้ในเรื่องของคำพูดเนาะมันลึกซึ้งอ่ะทุกคนวันนี้เราไม่ใช่มีปากแล้วเราจะพูดอะไรก็ได้แต่ทุกครั้งที่เราพูดออกไปเนาะเออเราต้องคิดก่อนเนาะว่าคำพูดแต่ละคำที่เราส่งออกไปอ่ะมันจะทำร้ายใครไหม เออวันนี้คนนุชก็ได้เรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ระวังคำพูดถ้าคุณไม่อยากให้ใครเสียใจนะคะ ทุกครั้งที่พูดออกไปนะคะ ให้ระวังทุกคำพูดว่าคำพูดคุณจะไปกระทบใครให้เสียใจไหม ให้นึกถึงใจเขาใจเราถึงเรื่องนั้นมันจะผ่านมาแล้ว แต่ทุกคนค่ะมีบาดแผลมีปมอยู่ในใจนะคะ วันนี้เรียนรู้ไปพร้อมกับโค้ชนุชด้วยเช่นกันนะคะ ก็เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถติดตามได้นะคะ ที่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิต เพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิตนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ